สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Hard คอข่าว รายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาดนะคะ คุณผู้ชมพบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรค่ะ วันนี้เราชวนคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นนะคะ ร่วมหาทางออกให้กับประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมพิมพ์ TV5 นะคะ ตามด้วยคำตอบ แล้วส่งมาที่ 4155555 ของรางวัลประจำเดือนพฤษภาคมของเรา ก็คือสร้อยคอทองคำหนัก1สลึงจำนวน 1 รางวัลค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้สถานการณ์การเมืองไทยนั้นเข้าสู่ขั้นวิกฤตนะคะแล้วก็กลายเป็นสุญญากาศทางการเมืองทำให้ความขัดแย้งนั้นกินระยะเวลายาวนานมากว่า 6 เดือนแล้ว ในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่เมียนมาที่จะเพิ่งปิดฉากลงไปนะคะก็ได้มีการหยิบยกวิกฤตในประเทศไทยขึ้นมาเป็นหัวข้อหลักในการเจรจาหาทางออกร่วมกันด้วย ซึ่งบรรดาชาติสมาชิกอาเซียนก็เห็นพ้องที่จะให้ไทยนั้นใช้หลักสันติวิธีในการแก้ไขปัญหาสันติวิธีโมเดลเหล่านี้นะคะจะสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านความขัดแย้งของประเทศไทยไปได้จริงหรือไม่อย่างไร เราพูดคุยกับนักวิชาการด้านสันติวิธีนะคะต้อนรับดร.เอกพันธ์ปิณฑวณิชค่ะอาจารย์ประจำศูนย์ศึกษาและพัฒนาสันติวิธีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะล่าสุดกลุ่มของนักวิชาการด้านสันติวิธีมีการออกมารวมตัวกันเพื่อที่จะเสนอเป็นทางออกที่จะปลดล็อกความขัดแย้งให้กับประเทศไทยอยากให้อาจารย์เล่าที่มาที่ไปให้เราฟังหน่อยค่ะ
ครับคือกลุ่มที่ทำงานด้านความขัดแย้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงๆก็มีความพยายามในการนำเสนอทางออกมาพอสมควรนะครับรวมทั้งจริงๆแล้วก็นอกจากกลุ่มเราเนี่ยก็มีอีกโอ้โหหลายสิบกลุ่มนะฮะที่พยายามจะ
ค่ะ ค่ะ
หาแนวทางที่จะทำให้สองฝ่ายเนี่ยได้สามารถจะพูดคุยเจรจาแล้วก็ตกลงนะครับและประนีประนอมอะไรกันได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ที่เราเสนอมาครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็นแค่ ข้อเสนอหนึ่งในหลายสิบข้อเสนอที่ผ่านที่เคยมีคนเสนอผ่านมานะฮะก็เป็นการพูดคุยกันแล้วก็ลองพยายามจะหาแนวทางที่
ค่ะ
ทำให้จุดยืนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่มันอยู่ไกลกันมากเนี่ยอย่างน้อยก็หา กระบวนการที่จะทำให้เราสามารถจะเดินจากวันนี้นะครับจนถึงการเลือกตั้งได้โดยที่
ค่ะ
เราไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันนะครับและหลังจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยเราจะมีการปฏิรูปกันอย่างไรตั้งรัฐบาลอย่างไรเนี่ยก็อยู่ในข้อเสนอที่เราเสนอไปครับ
ค่ะ ค่ะข้อเสนอหนึ่งที่มีความน่าสนใจก็คือให้มีการสรรหาบุคคลที่มีความเหมาะสมเพื่อที่จะให้นายกรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยนำความขึ้นกราบบังคมทูลโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นรองนายกรัฐมนตรีคนกลางแล้วสุดท้ายก็จะให้คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งให้รองนายกรัฐมนตรีนี้ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ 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 ครับ
ข้อเสนอนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
คือในทางกฎหมายเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีข้อห้าม
ค่ะ
คือไม่ได้บอกว่าทำได้แล้วก็ไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าเหมือนเอาสีข้างเข้าถู ก็ถูอะครับนะฮะก็ถูไปบ้างแต่ว่ามันไม่ได้ถูขนาด
ค่ะ
ถลอกปอกเปิกนะครับก็คืออาจจะมีช่องว่างอยู่เล็กน้อยในการที่จะ
ค่ะ
ทำได้ตามกฎหมายแต่ถามว่าในทางปฏิบัติเนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อภาคีความขัดแย้งนะครับทั้ง
อืม
4-5 กลุ่มทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกปปสนปชเพื่อไทยและประชาธิปัตย์นะครับเห็นพ้องต้องกันว่ากระบวนการแบบนี้อาจจะนำมาสู่แนวทางในการคลี่คลายปัญหาอย่างน้อยในระยะเวลาอันสั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับคือผมคิดว่าทุกคนเนี่ยทุกฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องต้องกันแล้วว่า <coughs> การเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับได้แล้วก็ทุกคนปรารถนานะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
<coughs> เงื่อนเวลาของการเดินไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยทางกปปส.บอกว่าต้องการให้ปฏิรูปก่อนซึ่งมันใช้เวลายาวนานมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ หรือว่าเลือกตั้งก่อนเนี่ยกปปส.ก็บอกว่าเขาไม่พร้อมเขาไม่ยอมนะฮะก็คือจะไม่มีการ ยอมให้มีการเลือกตั้งกันสำเร็จกันง่ายๆ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันความพยายามของกปปส.ที่จะให้มีการตั้งนายกคนกลาง <coughs> ซึ่งเป็นนายกตามมาตรา 7เนี่ยนปช.ก็ไม่เอาโดยเด็ดขาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดยืนที่ไกลกันมากเนี่ยอาจจะทำให้เกิด การปะทะกันได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าในกรณีที่ ภาคีความขัดแย้งเห็นว่าอย่างน้อย คณะรัฐมนตรีรักษาการชุดนี้นะครับ
ค่ะ
จะรักษาการในระยะเวลาไม่กี่เดือนนะครับเพื่อที่จะ วางแนวทางนะครับว่าเราจะเดินจากวันนี้ไปถึงวันเลือกตั้งอย่างไร
ค่ะ
นะครับมีเงื่อนไขอะไรที่เราสามารถจะปฏิรูปเล็กๆได้ก่อนนะฮะเช่นกฎหมายการเลือกตั้งนะครับระเบียบข้อบังคับต่างๆนะครับจนทำให้เกิดการเลือกตั้งที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมทุกฝ่ายยอมรับได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เดินไปถึงการเลือกตั้งและหลังจากการเลือกตั้งแล้วจะมีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรนะครับอายุของรัฐบาลจะยืนยาวมากน้อยแค่ไหนจะเป็นรัฐบาลที่อยู่ในช่วงที่เปลี่ยนผ่านเพื่อการปฏิรูปนะครับต้องทำอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
จนถึงกระทั่งเรื่องของกระบวนการการปฏิรูปและการมีส่วนร่วมของประชาชนต้องเป็นอย่างไรผมคิดว่าคณะรัฐมนตรีรักษาการชุดนี้ถ้านะครับมีคนกลางเข้ามาหรือมีภาคีความขัดแย้งอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่กลางที่ทุกฝ่ายที่เคยขัดแย้งกันมาก่อนในระยะเวลา
ค่ะ ค่ะ
6-7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสามารถจะใช้เป็นเวทีที่จะหารือนะครับแล้วก็นำไปสู่ทางออกได้ครับ
ค่ะ ค่ะพูดถึงความพยายามในการเดินหน้าจัดการเลือกตั้งล่ะคะอาจารย์คิดว่าความพยายามของกกต.กับรัฐบาลรักษาการเองมีเพียงพอไหมคะอย่างวันนี้มีการหารือกันก็ต้องล่มไปเพราะว่ากปปส.ไปปิดล้อม
คือถามว่าความพยายามมากน้อยแค่ไหนนี่ผมคงไปตอบแทนเขาไม่ได้นะครับเพียงแต่ถามว่ามันก็เป็นหน้าที่ของกกต.โดยตรงนะครับแล้วก็หน้าที่ของรัฐบาลที่อำนวยการ
ค่ะ ค่ะ
ให้กกต.สามารถจัดการเลือกตั้งได้อย่าง เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสำเร็จแล้วก็เพียงแต่ว่า
ค่ะ
คือด้วยความที่มันสุ่มเสี่ยงไงครับ
ค่ะ
คือมีคนกลุ่ม หนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ก็คือกปปส.เห็นว่าการเลือกตั้งณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ณตอนนี้นะครับ ไม่เป็นที่ปรารถนา นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมถึงพยายามจะเสนอว่าอย่างน้อยเนี่ย ให้มีการเวทีสักอย่างหนึ่งนะครับเวทีในการบริหารจัดการอำนาจด้วยนะฮะเพื่อที่จะไปให้ไปถึงการเลือกตั้งได้โดยที่มันไม่มี
ค่ะ
ที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าโอเคละเราตอนนี้เราไปเลือกตั้ง
ค่ะแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ก็ได้มีโอกาสเข้าไปพบหารือกับทางกกต.ด้วย
ครับ ครับ
อาจารย์คิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีไหมคะ
ผมเพิ่งไม่ทราบว่าเขาหารือกันเรื่องอะไรพอดีไม่ได้ฟังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้า คือยิ่งคุยกันเนี่ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับเป็นการสร้างความไว้วางใจเป็นการ
ค่ะ
หาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็เป็นการให้ข้อมูลของแต่ละฝ่ายซึ่งผมคิดว่าดีครับยิ่งคุยกันมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงบทบาทการทำหน้าที่ของวุฒิสภากันบ้างนะคะอย่างวันนี้ก็ได้มีการหารือกับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยซึ่งทางทปอเนี่ยก็บอกว่าให้ทางวุฒิสภาเนี่ยยึดหลักนิติศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาของประเทศให้เร่งจัดหารัฐบาลใหม่ที่จะมาบริหารจัดการแต่ไม่ได้พูดถึงว่ารัฐบาลที่ว่านั้นจะเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหรือเป็นรัฐบาลคนกลางอาจารย์มองว่าท่าทีของทปอวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือที่ประชุมอธิการบดีก็คง เสนอในกรอบกว้างๆมากกว่านะครับ
ค่ะ
คิดว่าคงไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะให้เครดิตกับทางวุฒิสภาเนื่องจาก เป็นสถาบันนิติบัญญัติที่ยังทำงานอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับแต่ผมคิดว่าวุฒิสภาก็คงจะมีการตัดสินใจเนี่ยอยู่บนพื้นฐานที่ประชุมอธิการบดีแนะนำก็คือ หลักนิติศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าอะไรที่มันนอกเหนือกฎหมายผมคิดว่าวุฒิสภาก็คงไม่สามารถจะทำได้
ค่ะซึ่งอาจารย์มองว่าบทบาทหน้าที่ของวุฒิสภาตอนนี้ที่เข้ามาเป็นตัวกลางประสานกับทุกฝ่ายหาทางออกให้กับประเทศ
ครับ
มีความเหมาะสมแล้วไหมคะอาจารย์คะ
ตอนนี้ผมคิดว่าไม่ว่าใครจะช่วยก็ดีทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เมื่อวานนะครับที่วุฒิสภาเชิญภาคส่วนต่างๆมาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีผมก็คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันคิดเนี่ยฮะตอนนี้คือคนใดคนหนึ่งคิดหรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคิด คงไม่สำเร็จนะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะต้องช่วยๆกันหลายๆกลุ่มผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยวุฒิสภาเนี่ยข้อดีของการที่วุฒิสภามาทำหน้าที่ช่วยประสานในการพูดคุยหารือเนี่ยก็คือว่าหนึ่งคือวุฒิสภาเนี่ยมีอำนาจ
ค่ะ
หน้าที่อยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อิทธิพลตรงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้หลายๆภาคส่วนเนี่ย รู้สึกว่าโอเคละ น่าจะพึ่งพาได้นะครับน่าจะมีความน่าจะมีเครดิตพอสมควรเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมีศักยภาพมากกว่ากลุ่มอื่นๆนะฮะ
ค่ะ
อยู่บ้างในบางกรณีครับ
ค่ะกปปส.บอกว่าอยากจะให้มีนายกรัฐมนตรีตรามาตรา 7 แล้วก็มีการปฏิรูปก่อน
ครับ
ในขณะที่นปช.บอกว่ายังไงก็ต้องเลือกตั้งแล้วค่อยมีการปฏิรูปแบบนี้สันติวิธีจะเกิดขึ้นได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ได้ครับคือ
ค่ะ
ปกติแล้วนะครับสิ่งที่ข้อเรียกร้องของทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
เราเรียกว่าจุดยืนนะฮะคือจุดยืนของนปชคือให้เดินหน้าเลือกตั้งโดยทันที
ค่ะ
นะครับจุดยืนของกปปสก็คือปฏิรูปก่อนโดยคนกลางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วค่อยไปเลือกตั้งนะฮะคือจุดยืนอันนี้ห่างไกลกันมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการของทั้งสองฝ่ายที่เป็นความต้องการที่แท้จริงเนี่ยนะฮะหรือผลประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายจะได้รับก็คือว่าถ้าเดินหน้าเลือกตั้งเลยนะครับทางนปชก็คิดว่าก็จะได้รัฐบาลที่ตนเองปรารถนา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในขณะที่กปสเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงนี้เพราะต้องการได้รัฐบาลที่ตัวเองปรารถนาเหมือนกันถูกไหมล่ะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างต้องการคนที่ตัวเองไว้วางใจได้คือไม่ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่ง รวบอำนาจไปโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ถามว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นการกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงไปโดย
ค่ะ
ประชาธิปไตยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามแต่เนี่ยผมคิดว่าการเลือกตั้งนี่ก็เป็นกระบวนการอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ปรารถนาที่จะเลือกณปัจจุบันต้องการให้มีการปฏิรูปเงื่อนไขต่างๆกฎเกณฑ์ต่างๆกติกาต่างๆซะก่อนเพื่อให้การเลือกตั้งนั้นมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันสามารถจะทำได้บางเรื่องไงครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ย น้อยไงครับเพราะตอนนี้เนื่องจากรัฐบาลเนี่ยเป็นอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกปสเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกปสก็คงจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจว่ารัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
จะพยายามทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็แฟร์จริงๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้อเสนอบางอย่างที่ทำให้เกิดความร่วมมือกันหรือว่านายก
ค่ะ
รักษาการนายกที่ดูเป็นกลางนะครับและทุกคนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจก็อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งนะครับให้แก้ไขปัญหาตรงนี้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องยอมรับนะครับว่าแค่เดินหน้าไปถึงเลือกตั้งนี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆนะครับจริงๆแล้วอยากจะให้แต่ละฝ่ายเนี่ยมองเห็นภาพรวมนะครับ มองเห็นแผนที่เดินทางหรือโรดแมพเนี่ยว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงการเลือกตั้ง
ค่ะ
จนถึงการตั้งรัฐบาลจนถึงการปฏิรูปจนถึงการแก้ไขกฎเกณฑ์กติกาต่างๆจนถึงวันนู้นเลยนะฮะอีก
ค่ะ
ประมาณปีหรือ2ปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราอยากจะเห็น พวกเราเนี่ยนะฮะคนทั้งประเทศร่วมกันเดินทางไปอย่างไรนี่ผมอยากจะให้ลองมองภาพที่มันไกลกว่านี้ด้วยครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะอาจารย์หลายคนมีความเป็นห่วงในเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นมีการใช้อาวุธสงครามบ้างที่จะทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้เราจะทำยังไงให้เหตุการณ์แบบนี้ หายไปได้คะอาจารย์คะ
แหมอันนี้ยากมากนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนใช้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยกลุ่มแกนนำและเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยถ้าตั้งใจว่าจะไม่ใช้
ค่ะ
นะก็ ลดปริมาณนะฮะความเสี่ยงลงไปบ้างแต่ผมคิดว่าทุกครั้งนะครับมักจะมีเนี่ยฮะผมไม่แน่ใจว่าเป็นมือที่เท่าไหร่3
ค่ะ
4 5 6นะครับผมคิดว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย
ค่ะ
มีเป้าประสงค์นะครับเราไปห้ามเขายาก
อืม
นะครับ ถ้าตามหลักวิชาการเขาเรียกตัวป่วนนะนี่แบบตั้งใจมาป่วนเพราะฉะนั้นคนที่จะตั้งใจมาป่วนยังไงก็ต้องป่วนครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ระมัดระวังตัวกันนะครับแล้วก็เป็นหูเป็นตาซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจจับคนร้ายได้สักหน่อยเนี่ยผมว่าจะทำให้
ค่ะ
คนประชาชนโล่งใจขึ้น
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าฟังอีกมุมมองของอีกหนึ่งนักสันติวิธีนะคะร่วมกันแก้ไขปัญหาให้กับวิกฤตบ้านเมืองสักครู่ค่ะ
สินเชื่อกรุงไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Hardcore ข่าวนะคะวันนี้เรายังคงร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศไทยในช่วงเวลาที่วิกฤตการเมืองนั้นเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้วนะคะหลายฝ่ายนั้นยังคงมีความพยายามที่จะหาทางออกและแนะนำให้มีการใช้สันติวิธีช่วงนี้เราจะพูดคุยกับนักวิชาการอีกท่านหนึ่งนะคะว่าสันติวิธีนั้นจะนำมาซึ่งการก้าวข้ามความขัดแย้งในประเทศไทยได้อย่างไรบ้างสอบถามจากพลเอกเอกชัยศรีวิลาศค่ะผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปริยาท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะการชุมนุมของทั้งสองฝากฝั่งตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่คนละสถานที่นะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้เคียงกันมาตลอดทุกๆครั้งที่มีการชุมนุมแต่เรายังคงมีสิ่งที่จะต้องระมัดระวังไหมคะต้องระมัดระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างคะอาจารย์คะ
ก็ที่พูดอยู่มาเสมอก็ ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ทั้งสองฝ่ายก็มีการถูกโจมตี ทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ก็จะมีคนบาดเจ็บคนถูกโจมตีลงที่สถานที่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีทั้งสองฝ่ายเท่าที่ผ่านมาเท่าที่ดูแล้วก็จะเห็นว่าเมื่อ2
ค่ะ
วันมานี้ก็มีการโจมตีแล้วก็มีคนเสียชีวิตไปถึง3 คน
ค่ะ
แล้วก็บาดเจ็บอีกเพราะฉะนั้น นี่แหละจะเป็นอาการที่จะแสดงออกถึงความ คล้ายๆว่าถ้าเผื่อเมื่อไหร่ ยังไม่จบก็จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอ
ค่ะ
แล้วก็เป็นมาขณะนี้ถ้าเผื่อนับรวมแล้วก็น่าจะประมาณ 25 ถึง 27 คนละที่เสียชีวิตไปนะ
ค่ะ
แล้วก็จะสะสมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเชื่อแน่ว่าจะเป็นอย่างนั้นตอนนี้อีกประการหนึ่งก็คือว่าถ้าเรายังเห็นว่า ฝ่ายกปส.ก็พยายามจะดิ้นเพื่อให้เกิดสุญญากาศให้ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็วันนี้ก็ฝ่ายของกกต.เองก็เริ่มบอกว่า โอกาสที่จะ ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ยคงทำไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าการจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งก็คือต้องหยุดการเลือกตั้งแล้วก็ให้เกิดสุญญากาศแล้วถึงจะปฏิรูปได้เพราะการปฏิรูป
ค่ะ
ชนิดที่ยังมีรัฐธรรมนูญอยู่เนี่ย ไม่มี กฎหมายที่จะเอื้อให้ทำอย่างนั้นได้โดยที่ยังไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยกฎหมายก็ไม่เอื้อตรงนั้น แล้วก็หลายๆฝ่ายก็เริ่มพูดแล้วว่ามันถ้าเผื่อเราทำนอกเหนือกฎหมายเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
และอีกประการหนึ่งก็เราจะเห็นว่าสัญญาณเตือนจากกองทัพที่พยายามเรียกร้องให้กองทัพออกมาเนี่ยกองทัพก็บอกว่าถ้าเผื่อมีการปะทะกันบาดเจ็บล้มตายเยอะๆเนี่ยเขาก็ต้องออกมา อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาพูดมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
53 แล้วจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็รู้สึกว่าสถานการณ์
ค่ะ
เริ่มที่จะมีความตึงเครียดเนื่องจากว่าดูเหมือนว่าทางออกที่จะออกได้อย่างที่คาดคิดเนี่ยมันก็เริ่มหาทางออกยาก แล้วโดยเฉพาะฝ่ายของกบสเนี่ยที่ วันนี้ก็ตั้งเป้าหมายไว้อีกหนึ่งเป้าหมายอีกนะหลังจากที่ตั้งมา10
ค่ะ
กว่าเป้าหมายแล้วก็ คิดว่าวันที่ 19 นี้จะจบทุกอย่างโดยการที่จะพูดง่ายๆว่าถ้าใครไม่ออกมาช่วยก็จะยึดอำนาจเอง <laughs> ที่บอกว่าจะต้องให้กระทรวงมารับฟังคำสั่งหรือว่า กำลังต่างๆต้องมารับคำสั่งของฝ่ายกบสเนี่ยซึ่งผมดูก็โอกาสเป็นไปได้ยากนะ
ค่ะ อาจารย์มองว่าเหตุการณ์จะเลวร้ายถึงขั้นที่จะกลายเป็นสงครามกลางเมืองได้เลยไหมคะ
คง ไม่เคยเห็นสัญญาณสงครามกลางเมืองเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าสงครามแบบจรยุทธ์เนี่ยเห็นได้ตลอดผมพูดมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
53 แล้วว่า สงครามเนี่ยจบแล้วต่อไปจะเป็นสงครามไร้รูปแบบนี่แหละที่เกิดขึ้นทุกวันนี้คือสงครามไร้รูปแบบ
ค่ะอาจารย์ขยายความหน่อยได้ไหมคะเป็นยังไงคะ
หมายความว่าการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามาทำมาจากไหนฝ่ายใครเป็นคนทำแล้วก็มันจะเกิดความบาดเจ็บล้มตายอย่างนี้ไปเรื่อยๆพูดง่ายๆแต่พูดย้อนกลับไปสมัยที่มีคอมมิวนิสต์ก็มีการปะทะมีการอย่างเงี้ยแล้วไม่เคยจับตัวกันได้ทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายเคียงกันแต่ว่าเพียงแต่ว่ายังไม่รุนแรงถึงขั้นตรงนั้น ถ้าเกิดรุนแรงถึงขั้นตรงนั้นก็คือหมายความว่าปะทะวันหนึ่งเนี่ยหลายหลายรอบหลายเที่ยว ซุ่มโจมตีพูดง่ายๆก็มีการโจมตีแบบจรยุทธ์ ยิงแล้วก็หนีไปเลยนะไม่ต้องการดูว่า
ค่ะ
ผลออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยคือที่เกิดต่อไปนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
และยิ่งโดยเฉพาะสองฝ่ายมาอยู่ ทั้งสองฝ่ายก็ตั้งป้อมมีกองกำลังอย่างกปสก็มาอยู่ตรงราชดำเนินแล้ว นะครับฝ่ายของฝ่ายแสดงก็มาอยู่อักษะแล้วก็ต่างคนก็ต่างจะพยายามที่จะนำคนออกมาให้มากกว่ากัน
ค่ะ
พูดง่ายจะทดสอบกำลังกันว่าใครจะหาคนมาได้มากกว่ากันนะแล้วก็โจมตีกันนี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ครับ
ค่ะ จากสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะคะอาจารย์มองว่าการที่เราจะก้าวข้ามความขัดแย้งให้ทุกๆฝ่ายนั้นหันหน้ามาพูดคุยกันแล้วก็เริ่มดำเนินการในการแก้ไขปัญหาประเทศเราควรที่จะเริ่มจากจุดไหนก่อนคะอาจารย์
ผมมองงี้ว่าต้องมาทำใจตรงนี้ก่อนว่าอย่างกบสนี่ที่บอกว่าจะต้องให้เกิดการสุญญากาศและทำเรื่องปฏิรูปออกไปปีหรือปีครึ่งเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เริ่มมองเห็นทางว่ามันทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อทำไม่ได้ก็ต้องทำปฏิรูปตั้งแต่บัดนี้
ค่ะ
นะเรื่องปฏิรูปในแนวคิดที่ต้องทำปัจจุบันนี้ตั้งแต่บัดนี้แล้วผมยังคิดว่าถ้าเกิดทำจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยป่านนี้เสร็จไปนานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาละไม่เสร็จไม่เป็นไรแต่ผมเชื่อแน่ว่าการทำปฏิรูปที่กปส.กำลังทำอยู่เนี่ยน่าจะเสร็จในอีก6 เดือนข้างหน้านี้ แล้วผมเชื่อแน่ว่าในอีก6 เดือนข้างหน้านี้ยังไม่มีรัฐบาล
ค่ะ
ผมคาดการณ์แล้วก็จะเป็นอย่างที่ผมคาดการณ์จริงๆด้วยเพราะว่าเดิมเนี่ยกกต.คิดว่าจะมีรัฐบาลเดือนกันยายนและตอนนี้กกต.บอกแล้วว่า ไม่สามารถเลือกตั้งทันในวันที่ 20 กรกฎาคมก็แสดงว่าเป็นไปตามที่ผมคาดไว้ก็คือ 6 เดือน ถึงจะมีรัฐบาลเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงเรื่องการปฏิรูปคุณทำปฏิรูปให้เสร็จเลย
ค่ะ
แล้วก็เมื่อปฏิรูปเสร็จแล้วเนี่ยก็เสนอไปเลยว่าต้องการให้ปฏิรูปออกมาแบบนี้นะอะไรที่ใครก็แล้วแต่เข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยตรงไหนทำไม่ได้
ค่ะ
นะตรงไหนไม่เห็นด้วยก็ต้องแสดงออกมาแล้วก็ให้เห็นเลยว่าการปฏิรูปตรงนี้ที่จะทำเนี่ยต้องนำไปสู่การทำประชามติ ให้ประชาชนยอมรับแล้วถึงจะทำไปสู่กฎหมายโดยที่มีรัฐบาลเข้ามารับในการที่จะทำให้กฎหมายเมื่อเกิดกฎหมายแล้วเนี่ยเกิดไปอยู่แก้รัฐธรรมนูญอะไรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลผมคิดว่าอีกไม่เกิน6 เดือนรัฐบาลก็ต้องประกาศยุบสภาและให้เลือกตั้งใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแนวทางหนึ่งในแนวทางของกปส.ตรงนี้ถ้าเผื่อไม่ทำอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายรัฐบาลเอง ถ้าเผื่อยังจะพยายามที่จะเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายรัฐบาลเองจะถูกตัดสิน คดีความต่างๆไปจนกระทั่งถึงคดีอาญาและก็ถูกจำคุก นะตอนนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณแล้วนะมีการตัดสินเรื่องข้าวมีการทุจริตข้าวทุจริตต้องเป็นคดีอาญาต่อไปคดีอาญานะมีการเพราะฉะนั้นต่อไปคดีอาญาแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่คดีที่จะต้องชดใช้ที่เงินด้วยมันยิ่งลำบากมากขึ้นนะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
คนที่โดนคดีอยู่แล้วขนาดนี้ก็ถ้าเผื่อยังปลุกระดมไปเรื่อยๆก็จะถูกถอนประกันและถูกจำคุกเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นไปไปมากลายว่าทั้งสองฝ่ายกำลังเดินไปสู่จุดตีตันนั่นคือจุดที่ต้อง ถูกดำเนินคดีและถูกติดคุกทั้งสองฝ่ายเลย
ค่ะ
ฝ่ายกสขณะนี้ถูกยื่น นะประมาณสักน่าจะ40 กว่าคนแล้วที่ข้อหาเป็นกบฏใช่ไหมครับ
ค่ะ
ข้อหาเป็นกบฏนี่ไม่ใช่เล็กๆนะครับถ้าเกิดตัดสินออกมาว่าเป็นจริงโดนสักคนสองคนนี่ก็คือประหารชีวิตนะครับ เพราะนั้นมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คาดคิดเหมือนกันเพราะนั้นก็คิดว่าเอาละเมื่อเป็นอย่างนี้สถานการณ์มองข้างหน้าแล้วอนาคตจะเป็นอย่างนี้แล้วทำไมเราไม่คุยกัน คุยกันเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้สิ่งที่ต้องการถึงแม้ไม่ได้หมด
ค่ะ
100% ก็ให้ได้ส่วนที่ตัวเองต้องการเนี่ยมาก อย่างนั้นไม่ดีกว่าหรือนะแล้วก็ยอมถอยได้บางเรื่องที่ตัวเองไม่สามารถที่จะทำได้นะแล้วค่อยมาต่อสู้ทางการเมืองในการเลือกตั้งกันใหม่ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะดีกว่าครับ
ค่ะ สุดท้ายสั้นๆค่ะอาจารย์คิดว่าแนวทางแบบสันติวิธียังคงใช้ได้ในการหาทางออกให้กับประเทศใช่ไหมคะ
สันติวิธีไม่ใช่ทางเลือกแต่สันติวิธีเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จบการปัญหาความขัดแย้งได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณอาจารย์
ไม่มีทางเลือกคุณไม่มีทางเลือกคุณต้องไปทางนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์นะคะร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ Hardcore ข่าวค่ะ
และผนังมีลายจากเชอร่าบอร์ด ผนังและฝ้า
ปิดท้ายรายการ Hardcore ข่าววันนี้นะคะด้วยภาพของสำนักข่าวต่างประเทศรายงานสถานการณ์การเมืองไทยค่ะวันนี้ Hardcore ข่าวขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ SMS ค่ะสวัสดีค่ะ
Protesters. In a separate incident, demonstrators stormed an Air Force compound where the caretaker Prime Minister was meeting members of the Election Commission. Simon Mawson has more now from Bangkok.
Around 2,000 protesters surrounded this Air Force compound, and some of them got on a truck and rammed the main gate. They entered the compound where an election commission meeting was underway with the Prime Minister. Prime Minister was forced to flee. The election commission officials have also left. The protesters are demanding that there is no election in Thailand.